สวัสดีครับ คลิปเปิดเตานะครับของเตาครั้งที่ แปดนะครับ เตากลองเพลครั้งที่แปด เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับ แต่คงไม่เป็นไรเนาะ เอ่อ <coughs> ผมตั้งคำถามจากเตานี้ว่าไม้แห้งสนิทนะครับ ไม้ไผ่สร้างไพรแห้งสนิท ที่ยืนต้นตายหมายความว่าลำหนึ่งนะครับ ที่มันหมดอายุตาย ห้าหก ปีแล้วมันตายเนี่ย แล้วชาวบ้านไม่ไม่ค่อยได้เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย ผมไปตัดมานะครับ แล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าไม้ที่แห้งตายแบบนั้นเนี่ยมันเผาออกมาเป็นถ่านที่มีคุณภาพได้ไหมที่มีคุณภาพสูงได้ไหมนะครับ เพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตว่า ไม้ถ้าแห้งสนิทเนี่ยผิวมันจะถูกทำลาย นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมก็เลย เผาครั้งที่แปดเนี่ยเราไม่ได้อัพอุณหภูมิขึ้นไปหวังที่จะไปให้ถึงพันนะครับ แต่ก็มีเป้าหมายว่าขึ้นไปให้มากกว่าแปดร้อยยี่สิบนานครึ่งชั่วโมง นะครับนานครึ่งชั่วโมง <coughs> กระบวนการเผาเสนอในคลิปที่แล้วแล้วนะครับกราฟนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยได้เสนอวิธีขั้นตอนอัตราการให้ความร้อนนะครับ ก็คือเป็นไปตามซ้ำแบบเดิม ก็คือให้ความร้อนที่ อุณหภูมิควันต่ำกว่าเก้าสิบนะครับส่วนใหญ่อยู่ที่แปดสิบสี่ แปดสิบห้าคงตัวไว้ประมาณนั้น หลีไว้นะครับ จนหยุดเก็บน้ำส้มควันไม้ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเองนะครับเพราะผมมีธุระต้องไปก็เลยหยุดเก็บก่อน แล้วก็ไม่ได้หลีเพิ่มนะครับปล่อยตัวนั้นให้รันไปเรื่อยๆนะครับ จนตอนสุดท้ายอุณหภูมิขึ้นไปสูงสุดประมาณสัก เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับ ก็เลยต่อปล่องขึ้นไปอีกหน่อยนึงต่อปล่องขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ไปถึงเก้าร้อยสิบเจ็ดองศานะครับไม่ใช่เก้าร้อยห้า สูงสุดเตานี้คือเก้าร้อยสิบเจ็ดองศานะครับที่จุดบน นะครับ จุดกลางก็เก้าร้อยกว่านะครับส่วนอีกจุดที่สามจุดใต้เตาไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่า เทอร์โมคัปเปิลเนี่ยขาดไปก่อนนะครับ ลักษณะของถ่านครับ ไอ้ถ่านนี่คือชั้นบนนะครับจริงๆแล้วชั้นบนที่เสียหายเนี่ยมีอยู่ชั้นบน ชั้นบนสุดเท่านั้นที่เสียหายนะครับเนี่ย ลักษณะการเสียหายก็คือเนี่ยครับ มันสัมผัสกับออกซิเจนเห็นไหมครับ มันไหม้เลยครับเป็นขี้เถ้าเลยผิวมันก็เสียหายไปด้วยอย่างนี้ แต่เสียหายเฉพาะไม้ที่วางอยู่บนสุดเพราะฉะนั้น ต้องให้ความสำคัญกับการวางไม้ด้านบนนะครับให้เรียบ เรียบที่สุดเลย ไม่ให้ไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยลงไปโดนฟืนด้านล่างอันนี้เป็นเป็นข้อสังเกต ข้างบนเนี่ยเอาไม้ไผ่ที่เรียบที่สุดเลย เรียบเลยกันไว้เลยเพราะว่ามันจะเสียหายเฉพาะด้านบนเห็นไหมครับ บนสุดก็จะเสียหายมากหน่อยลงมานะครับไอ้ส่วนไอ้พวกนี้คือด้านล่างด้านล่างสุด ด้านล่างสุดเนี่ย เนื่องจากว่าผมมันผมมีแต่แกรงเหล็กข้างล่างใช่ไหมครับอากาศออกซิเจนก็จะวิ่ง ข้างล่างได้ด้วยนะครับคือการไหลเวียนของอากาศวิ่งผ่านด้านล่างได้ด้วย ถ่านไม้หวังผลที่อยู่ด้านล่างเนี่ยผิวไม่สวยนะครับผิวไม่สวย สังเกตไหมครับมีเหมือนน้ำมันดินคราบติดอยู่ต้องไปล้างและขัด ผิวไม่มันวาวไม่สวยนะครับไม่สวยเท่าที่ควร คือส่วนใหญ่ผมเผาได้แต่ก่อนนี้ก็ได้แต่แบบนี้ครับไม่สวย แต่ เตานี้มีพัฒนาการหน่อยนึงก็คือเห็นตรงนี้ไหมครับ ไม้หวังผลที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือวางแบบแนวนอนนะครับวางแนวนอน ไม้หวังผลที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ผิวมันวาวขาว นะครับแล้วก็ได้หลายแท่งด้วยนะครับเห็นไหมครับผิวมันวาวขาว แล้วก็พิสูจน์ว่าไม้แห้งก็เผาได้ไม้แห้งก็เผาได้ นะครับ ตรงกลางทั้งหมดเลยครับผิวมันวาวขาว นะครับ สวยเยอะเลยครับผิวมันวาวขาว สวยเยอะ นะครับสวยเยอะกว่าเตาที่แล้วตัวที่สวยๆผิวมันวาวขาวสวยกว่าเดิม นะครับพอลงมาด้านล่างอย่างที่บอกผิวไม่สวยเท่าไหร่ ตรงกลางตรงกลางเนี่ยผิวสวยนะครับตรงกลาง แล้วก็ได้ปริมาณถ่านที่เยอะ สรุปแล้วก็คือ ไอ้ตรงไม้หวังผลเนี่ยอัดไปครึ่งถังเลยครับอัดครึ่งถังแล้วก็ด้านบนเนี่ยเอาให้เรียบแป้เลย อย่าให้มีไอ้ช่องออกซิเจนลงไปได้ เพราะว่ามันก็จะด้านผลถูกทำลายก็ถูกทำลายไปอันนี้ขนาดเผาถึงเก้าร้อยนะครับมีเพียงไม้ระดับเดียวครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่อันนี้ไป นะครับ มีบางบางส่วนที่ถูกเสียหายเหมือนกันเพราะว่าผมวางเรียงไม่เนียบเท่าไหร่ด้านบน ต่อไปผมจะให้ความสำคัญกับการวางด้านบนให้เนียบเลยนะครับ เพื่อกันไม่ให้ออกซิเจนความร้อนนั้นลงมา ด้านล่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้วางแนวตั้งผมเคยวางทีหนึ่งเดี๋ยวเตาต่อไปผมจะทดลองวางแนวตั้ง แล้วตัดไม้อย่างดีเรียบ แล้วด้านบนผมจะเอาไอ้ตัวนี้กั้นไว้ข้างบน กั้นไว้ นี่คือแผนการเผาต่อไปเอ๊ะแต่ว่าเตารับได้อีกไหมครั้งที่เก้า ไม่แน่ครับอาจจะได้เก้าครั้ง โอเค คราวนี้ความแกร่งความแกร่งไม้แห้งมาดูครับความแกร่ง ความแกร่ง ก็โอเคอยู่นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ดัง กิ้ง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 ก็แล้วแต่เนื้อไม้เนาะ ใสเป็นแก้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามัน มันจะหาแบบไม้เปียกที่ดังกิ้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 งเคาะนี่อันนั้นไม่ค่อยได้ ก็พอได้ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันยังบอบบางกว่าไม้ไม้หมาดไม้สดนะครับ ก็พอได้ครับแต่ว่าจับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไม่หนักไม่หน่วงมือเหมือนเผาไม้หมาด นะครับ มันเบาๆมันเบา อันนี้แตกนะครับ มันเบานะครับ ถ้าท่อนตันๆนี่ก็พอได้ ท่อนตันๆพอได้อันนี้ติดกันเห็นไหมครับสวยเลย เนี่ยผิวมันวาวขาว เสียง เสียงเป็นแก้วแต่ว่า หาแท่งที่มันกังวานใสเหมือนกับ เผาไม้แห้งเนี่ยยากหน่อย นะครับ ก็พอได้บ้างแต่ไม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 ่ ไม่เหมือนไม้หมาดไม้หมาดจะแข็งแกร่งแล้วหน่วง ไม้หมาดจะต้องได้ระดับนี้ส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้คือข้อแตกต่างหนึ่งอาจจะเป็นข้อด้อยของ แต่แบบใสก็มีครับ ก็พอมีบ้าง คราวนี้มาดูความต้านทานครับ ผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับ เอา เอาไม้ด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับหยิบมาแท่งเลยครับ กดลงแน่นๆนะครับ สองจุดเก้า โอห์มนะครับ แท่งที่สอง สองจุดหก โอห์มนะครับ แท่งที่สามอันนี้มีข้อปล้องด้วยนะครับ สี่จุดสี่ โอห์ม นะครับแท่งที่สี่ อันนี้ด้านกลางแล้วครับถ้าผิวเป็นอย่างนี้ก็คือขึ้นมากลางหน่อยละ ขึ้นมากลางละ หัวถึงท้ายนะครับ สองจุดเจ็ด เอามาตรงกลางกลางครับกลางกลาง หัวถึงท้าย สองจุดสาม สองจุดสอง สองจุดสอง อันนี้กลางล่างลงไปหน่อยครับ สองจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ได้ สองจุดสอง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหก โอ้ แสดงว่าไอ้กลางล่างลงไปหน่อยดีกว่าแล้วเนี่ย สองจุดสอง หกจุดสี่ ดูไม้ที่ติดกันนี่นะครับ ตรงกลางนี่ ที่ผิวสวยๆนี่นะครับ สองจุดสี่ โอเคครับ ก็ เผาอบ มากกว่า แปดร้อยยี่สิบ ไปครึ่งชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิสูงสุด เก้าร้อยสิบเจ็ด อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่า ห้า โอห์มนะครับ ต่ำกว่า ห้า โอห์ม ทั้งเตา ก็ใช้ได้แล้วก็มี มีถ่านที่เป็นไม้หวังผลนะครับ ก็เหลือประมาณ ถุงหนึ่ง ไอ้ตัวนี้จะเอาไปบด บดแล้วก็ดำเนินการ ทำกระบวนการผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับ คือผมอยากจะ มาชวนคิดครับ เมื่อเราเผาได้แล้วเรามาทำผลิตภัณฑ์ ใครที่มีศักยภาพด้านไหนยังไงเอามาใช้กับตรงนี้สร้างตลาดสร้างผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมา ผมก็พยายามเชียร์นะครับ อาจารย์ในมหาลัยว่าใครสนใจบ้างจะเอาไปทดลองงานบ้าง เพราะว่าการทดลองอันเนี้ยมันติดชิดกับชาวบ้านครับ ชาวบ้านทำได้ ถังสองร้อยลิตร เผาตามคู่มือ เผาตามคู่มือ เผาตามไอ้เนี่ยไม่ใช่เผาตามคู่มือ เผาตามที่เราคุยกันเนี่ยก็น่าจะได้ happy ครับ สรุปสำคัญคือไม้แห้งก็เผาได้ สบายเลย เพราะอะไรครับ เพราะผมมีไม้แห้งอยู่อีกเยอะเลย ที่ยืนต้นตาย ผมก็จะเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปตัดไม้แห้งมาแล้วครับเนี่ย เพราะผมรู้ว่ามันเผาได้แล้ว นะครับ แล้วกระบวนการเผาไม่นานด้วยนะครับ สิบกว่าชั่วโมง สิบ สิบ สิบหก สิบเจ็ดชั่วโมง ไม่เหมือนไม้หมาด ไม้หมาดที่ผมใช้เวลาไปเท่าไหร่ ยี่สิบ รวมมาสามวัน อันนี้เผาสองวัน ไม้แห้ง ดีกว่า และตอนไปซื้อเขาเขาคิดราคาถูกกว่าด้วย น่าสนใจครับ ถ่านเนี่ยต้มน้ำเอ้ยแช่น้ำดื่มได้ครับ เรากำลังจะก้าวไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ไปไกลมากกว่าถ่านดูดดื่ม ก็คือแช่น้ำดื่มได้ ทำเป็นน้ำด่าง นะครับ ลาไปเท่านี้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ